แน่นอนไฮไลท์ของเขาในปีนี้นะคือตัวของ All New Suzuki Fronx นะฮะเป็นรถสร้างงานสร้างอาชีพนะฮะ สวัสดีครับรอน AUTO iRON นะครับ ตอนนี้มาอยู่ที่บูธของ Suzuki กันบ้างนะฮะ ในงาน Motor Expo 2025 นะฮะ เราก็ยังอยู่ในงานนี้กันเหมือนเดิมนะ แน่นอนไฮไลท์ของเขาในปีนี้นะ คือตัวของ All New Suzuki Fronx นะฮะ ก็เปิดตัวไปแล้วเนาะ มี 3 รุ่นย่อยด้วยกันที่ทำตลาด ในรุ่นเริ่มต้นเนี่ยเป็นรุ่น GL นะฮะ ราคาเนี่ย 689,000 บาทนะ แล้วก็ขยับขึ้นมาเนี่ยเป็นในตัว GLX ราคาเนี่ย 749,000 บาท แล้วก็ในเกรดท็อปสุดด้านหน้าเราวันนี้ คือตัวของ GLX Plus นะ ราคาเนี่ย 799,000 บาทครับ ก็ไล่มา 3 รุ่นย่อยด้วยกัน ซึ่งมีให้เลือก 2 เครื่องยนต์ด้วยกันนะครับ ในรุ่นเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ 1.5 เบนซินนะ เป็นเกียร์ 4 สปีด แล้วก็รุ่นรองท็อปกับรุ่นท็อปจะเป็นเครื่องยนต์ 1.5 Mild Hybrid เกียร์ 6 สปีดนะครับ ก็เป็นตัวเลือกเนาะ มีเครื่องยนต์ให้เลือก ซึ่งแน่นอนนะไฮไลท์เนี่ยเขาก็เอารุ่นท็อปมาโชว์เนาะในตัวของ GLX แล้วก็จะมีรถเนี่ยของ Suzuki Fronx ที่เอามาแต่งเพิ่มเติมด้วยภายในบูธนะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยตัวรถเนี่ยมันจะเป็นแบบ B-SUV นะคันนี้จะเป็นไซส์ที่เริ่มต้นของ B-SUV เลย ขนาดเนี่ยจะไม่ได้ใหญ่เท่ากับคู่แข่งในตลาดนะ อย่างพวก Toyota Yaris Cross อะไรพวกนี้ตัวของ Suzuki Fronx จะเล็กกว่านะฮะ แต่ว่าเขาก็มีการตกแต่งเพิ่มเติมมาให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะ มีการใส่โหลดเตี้ยเข้ามาด้วยคันที่อยู่ภายในบูธของ Suzuki นะฮะ ใส่แม็กใส่อะไรมาจัดเต็มเลยเนาะ ซึ่งแน่นอนว่าในตัวของ Suzuki Fronx เนี่ยเรายังไม่ได้ทดลองขับไปเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีรีวิวให้ดูในเร็วๆนี้เหมือนกันก็ฝากรอติดตามด้วยนะฮะซึ่งการพาชมต่างๆ เราเคยพาชมไปแล้วเนาะที่งานเปิดตัวนะที่3ย่านมิตรทาวน์ตอนนั้น ก็ได้พาชมภายนอกภายในไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะว่าได้อะไรมาบ้าง ซึ่งในเกรดท็อปสุดเนี่ยที่เป็น GLX Plus เนี่ยเราก็ได้ออปชั่นฟังก์ชันมาในระดับหนึ่งเลยก็คือพวกกล้องรอบคันนะฮะระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆนะแต่ว่าตัวท็อปไฮไลท์เนี่ยจะได้มาเป็นล้อสีดำนะฮะเนี่ยกระจกมองข้างสีดำคือจะมีความสปอร์ตความดุดันมากที่สุดเนี่ยชุดตกแต่งสีดำมีติดตั้งราวหลังคาต่างๆมาให้ แต่ว่าผมชอบสีตัวถังคันนี้ดูสวยดี เพราะว่าสีนี้มันมีแค่ในตัวท็อปอย่างเดียวด้วยเนาะเนี่ยรู้สึกว่าดีไซน์ภายนอกเนี่ยมันก็ไซส์เล็กน่ารักลงตัวนะเหมาะการใช้งานในเมืองเครื่องยนต์เนี่ยถึงจะไม่ใช่ Full Hybrid เนี่ยแต่ว่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยโอเคนะครับผมว่าใช้งานจริงๆเนี่ยเครื่องยนต์ 1.5 Mild Hybrid เนี่ยมีระดับ 16 กิโลเมตรต่อลิตรได้เห็นอยู่แล้ว ยังเป็นรถที่มีอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่ดีอยู่เนาะแต่โอเค มันอาจจะไม่ได้ขึ้นไปในระดับ 20 กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะเนี่ยดีไซน์ภายนอกก็จะประมาณนี้เลยนะเนี่ยมีไฟอยู่ตรงนี้ฮะนี่ก็ไฟด้านล่างตรงนี้ด้วยนะฮะกล้องรอบคันต่างๆ มีมาให้กระจังหน้าสีดำเนาะในรุ่นนี้มาดูภายในกันนิดนึงแล้วกันเนาะภายในคันนี้นะครับเนี่ยเบาะเนาะเนี่ย ด้านข้างนี้เป็นเบาะหนังนะฮะแต่ก็จะมีตัดกับลวดลายที่เป็นเหมือนสีแดงเลือดหมูนะฮะตรงกลางเนี่ยสัมผัสจะเป็นผ้า เนี่ยคันนี้จะเป็นเบรกมือแบบ manual อยู่เนี่ยจะไม่ใช่เบรกมือไฟฟ้านะมีหน้าจอกลางรองรับตัวของ Android Auto Apple CarPlay ต่างๆ มาให้นะแล้วก็สังเกตดูนะมีปุ่มเยอะมาก นะฮะเพราะว่าเขาเน้นการใช้งานที่แบบยังมีความง่ายไม่ได้เน้นอะไรที่มันดูซับซ้อนมากนะปุ่มค่อนข้างชัดเจนนะเปิดกล้องรอบคันต่างๆอ่ะมีปุ่มชัดเจนเลยตรงนี้เนี่ยไซส์ก็ประมาณนี้เนาะไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่ แต่ว่าพื้นที่นั่งแถว2เนี่ยมันก็จะมีพื้นที่ที่ไม่ได้ใหญ่มาก เดี๋ยวจะลองนั่งให้ดูนะฮะนี่ นี่ เนี่ยเห็นไหม headroom ผมเนี่ยจะเหลือไม่เยอะนะ แต่ว่าพื้นที่ของ legroom เนี่ยเหลืออยู่ ความยาวตัวรถคันนี้ไม่ถึง 4 เมตรนะฮะ แต่เขาก็ยังมีแอร์แถว 2 มาให้นะ เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานมาอยู่ แล้วก็มีพอร์ตการเชื่อมต่อนะฮะ ตรงนี้จะเป็นพอร์ตการเชื่อมต่อแบบ USB-A นะฮะจำนวน 2 พอร์ตด้วยกันเนี่ยพื้นที่จะได้ประมาณนี้เลยนะ แต่ว่าเบาะเนี่ยนั่งสบาย สัมผัสเบาะดีนะ ลองมานั่งกันได้ บางคนเนี่ยถ้าคนนั่งหลังไม่ได้เป็นคนตัวใหญ่อยู่แล้ว ลองดูว่านั่งแล้วรู้สึกอึดอัดไหม แต่ถ้าคนตัวใหญ่เนี่ยก็ยิ่งต้องลองเลยอันนี้ ต้องดูว่าพื้นที่ของ headroom แล้วก็ตัว legroom นะว่าเหลือเยอะแค่ไหน ลองมานั่งกันดูนะ จะประมาณนี้นะ อันนี้เป็นในเกรดท็อปสุดนะฮะ แล้วมันก็มีตัวเลือกรองลงมาเนาะ เป็นตัวรองท็อปตัวเริ่มต้นก็แตกต่างกัน นี่นะฮะอย่างที่ได้บอกไปนะว่าเขาก็เอาตัวของ Suzuki FRONX เนี่ยมาแต่งให้เราดูนะ คันนี้ก็เป็นหนึ่งคันที่เอามาแต่งเนี่ยโหลดเตี้ยเลยจากรถ BSUV นะทำมาอย่างนี้ดูสปอร์ตเลยเพราะว่ารถคันนี้จะได้ลงแข่งด้วยนะฮะ ในรายการ iDem Mitsu Super Endurance Thailand 2025 นะ ก็ได้ไปลงแข่งนะในช่วงวันที่ 18-20 ธันวาที่จะถึงนี้นะฮะเนี่ยเอามาตกแต่งดูสวยงามเลยลวดลายนะเนี่ยติดสเกิร์ตเพิ่มเติมโหลดแบบเหมือนรถซีดานเลยอันนี้ ถือว่าเจ๋งมาก พามาดูรถแต่งอีกสักหนึ่งคันนะฮะ นี่คือตัวของ Suzuki Jimny นะฮะ ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเหลือโควต้าไม่เยอะแล้ว เหลืออยู่ประมาณ 5 คันด้วยกัน แต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาเอามาแต่งให้ดูเนี่ยเพิ่มเติมนะ ซึ่งเนี่ยจะมีชุดแต่งอยู่นะมูลค่าเนี่ย280,000 บาทนะครับ ราคานี้เนี่ยคือรวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วนะ เนี่ยก็จะมีตัวของโครงหน้าพร้อมกับกันชนหน้านะฮะ แล้วก็มีกระจังหน้าโครเมียม พร้อมกรอบกระจังหน้า มีไฟหน้าแบบ LED และไฟเลี้ยว แล้วก็กันชนหลังโครเมียม และไฟท้าย LED นะฮะ แล้วก็จะมีโลโก้เนี่ยติดตั้งมาให้ด้วย อันนี้ก็ถือว่าเป็นสีสันนะครับ เอามาให้ดูนะของตัว Suzuki Jimny ครับ แล้วก็นอกจากในตัวของ Suzuki FRONX นะฮะ แล้วก็ Suzuki Jimny ที่เราพาชมกันไปเมื่อกี้นะ ก็ยังมีในตัวของ Suzuki XL7 นะ อันนี้ก็จะเป็นรถ 7 ที่นั่งนะ ใครที่ต้องการรถที่มันตอบโจทย์ เน้นความเรียบง่ายที่มันไม่ได้จุกจิกอะไรมากมายเนี่ย ตัวของ XL7 เนี่ยจะตอบโจทย์ตรงนี้นะ ก็จะมาเป็นแบบเครื่องยนต์ 1.5 Mild Hybrid เนาะคันนี้เป็น Mild Hybrid เหมือนกัน เหมือนกับในตัวของ Suzuki FRONX นะ แต่ว่าคันนี้จะเป็นเกียร์แบบ 4 speed นะฮะ ก็เน้นความเรียบง่ายเป็นหลักเนาะ ตัวนี้เคยทดลองขับไปแล้วนะฮะ ก็ลองย้อนไปดูกันได้เนาะ เป็นรถหนึ่งคันที่ยังตอบโจทย์ในความเรียบง่ายอยู่นะฮะ ถ้าไล่กันมาต่อนะฮะตรงนี้เราจะเห็นในตัวของ Suzuki Swift นะฮะที่เอามาตกแต่ง Suzuki Swift เนี่ยเป็นรถที่แต่งขึ้นมาก ได้มาเป็นล้อแม็กสีดำนะสีดำเงาแบบนี้ดูเท่มากคันนี้เนี่ยดูมีความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวเลยนะ ซุ้มล้อสีดำนะฮะ สีตัวรถเนี่ยมันเอาไปแต่งได้เยอะนะ Swift เนี่ยเพราะว่าหลาย ๆ ครั้งที่ Suzuki เอารถ Swift มาแต่งเนี่ยจะมีสีค่อนข้างหลากหลาย สามารถใส่ล้อแม็กได้หลากหลายรูปแบบ หรือว่าบางคนเนี่ยเคยแต่งแบบสไตล์น่ารักอย่างเงี้ยสไตล์แคมปิ้งมีเหมือนกันคือมันออกไปได้หลาย way ตัวรถอันนี้จะเป็นข้อดีของ Swift เลย แล้วก็เรื่องของความไม่จุกจิกความทนทานอย่างเงี้ยอันนี้มันไว้ใจได้หายห่วงสบายๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งนะคือตัวของ Suzuki Carry นะครับอันนี้ปีนี้เขาก็เอามาทำเป็นรถที่ไว้ขายตัวไอติมนะนี่ก็เป็นตัวอย่างให้ดูเพราะปกติแล้วก็จะเป็นรถที่ทำได้หลากหลายอาชีพมาก ไม่ว่าจะเป็นร้านตัดขนหมาแมวก็ทำมาแล้วนะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเคลื่อนที่เขาก็จะมีจัดแสดงอยู่เรื่อยๆ หรือว่าเคยทำเป็นห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำเคลื่อนที่ ก็เคยมีมาแล้วเหมือนกันที่ X กับตัวของบุญถาวรนะฮะนี่นะฮะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวรถเนาะ Suzuki Carry เนี่ยราคาเนี่ย395,000 บาท แล้วก็โครงสร้างแล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งเนี่ย195,000 บาท เขาเขียนว่าเป็นแฟรนไชส์แพ็กเกจนะฮะ 239,999 บาทนะฮะแล้วก็ราคารถอุปกรณ์ตกแต่งรวมทุกอย่างเลย 829,999 บาทนะฮะ นี่มีทอน 1 บาทนะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้ดูนะของรถทำมาหากินแล้วกันอันนี้ เป็นรถสร้างงานสร้างอาชีพนะฮะ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดนะครับในบูธของ Suzuki นะครับที่เราพามาชมกันในวันนี้นะ โดยรวมเนี่ยรถก็จะมีประมาณนี้เลยนะฮะ ใครสนใจก็มาดูกันได้นะที่บูธของ Suzuki ในงาน Motor Expo 2025 นะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ